ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันแรม 14 ค่ำเดือน 9 ที่จะถึงนี้ เป็นวันสำคัญทางประเพณี โดยเฉพาะชาวอีสาน เรียกวันนั้นว่าวันบุญห่อข้าวประดับดิน โดยความเชื่อว่า พ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติพี่น้อง ที่เสียชีวิตไปแล้ว ได้ไปเกิดในนรกภูมิ ในวันแรม 14 ค่ำเดือน 9 นายนิรยบาล จะได้ปลดปล่อยดวงวิญญาณ จากนรกภูมิ มาเยี่ยมลูกหลานญาติพี่น้องที่อยู่เมืองมนุษย์ โดยลูกหลานที่อยู่เมืองมนุษย์ ต้องเตรียมการต้อนรับ เรียกว่าเตรียมอาหารหวานคาว ไว้ต้อนรับญาติผู้ใหญ่ที่จะมาเยี่ยม พูดง่ายๆก็คือห่อข้าว เรียกว่าของต้อนรับ ของต้อนรับญาติที่มาเยี่ยม เป็นบุญห่อข้าวหรือทำห่อข้าว การทำบุญห่อข้าวถือมาตั้งแต่โบราณกาลเป็นร้อยๆปี และการทำบุญห่อข้าว คำว่าห่อ ก็คือเอาใบตองมาห่อ ของที่จะห่อ ก็มีอาหารหวานคาวผลไม้หมากพลูบุหรี่ ที่เราเห็นว่าดีที่สุดที่เราหามาได้ เป็นของต้อนรับญาติที่จะมาเยี่ยม เรียกว่าบุญห่อข้าว เมื่อถึงตอนกลางคืน ประมาณ 6 ทุ่มตีหนึ่ง เราก็จะนำห่อข้าวที่เราได้เตรียมไว้แล้ว เอาไปแจกหรือเอาไปยาย ตามพื้นดิน ตามกำแพงวัด ตามฐานเจดีย์ฐานโบสถ์ ตามจอมปลวก หรือตามสถานที่ที่เราเห็นว่าสมควรที่จะวาง การเอาไปวางในที่ต่ำๆ หรือวางตามพื้นดิน เราจึงได้เรียกว่าข้าวประดับดิน นั้นเป็นประเพณีที่เราทำให้พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ที่มาจากนรกภูมิ จะได้มารับไปกินไปบริโภค ฉะนั้นลูกหลาน